พี่นิกไปมาพี่นิกไปมาตั้งแต่นิติเวชแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อา ไม่ ๆ ผมไปมา อ่า ตั้งแต่ที่ ที่ห้องเขาที่คอนโด
ที่ห้องเลย
ใช่ครับ
ไป
อันนี้ที่ไม่ได้ไป พอดีว่า พอดีวันนี้มีธุระไปที่โหนกระแส
อ่ะสามไปนะคะสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวพูดดังๆให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อ่ะพี่
ดัง
<laughs> พี่นิกขาไปตั้งแต่ที่คอนโดเลยจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้กระบวนการที่แบบพาร่างพี่ซันนี่มาถึงที่วัดแล้ว
ๆใช่ครับ ก็เมื่อวานที่ ที่ไปที่คอนโด เพราะว่าคือตอนนั้นยัง ยังติดต่อทางญาติยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่ชัวร์ว่าติดต่อได้
อืม
แล้วก็จะ จะเดินทางมาได้ ได้ไวหรือเปล่า อะไรเงี้ยพอดีพี่อยู่ใกล้
อืม ค่ะ
พี่ก็เลยเข้าไปก่อน เพราะว่า เพราะว่าอย่างเคน เคนก็อยู่ตราด
อืม
แล้วก็อย่างจิมมี่เขาติดโควิดอยู่ตอนนี้ครับ ผมก็เลยต้องไปที่คอนโดก่อนเพื่อไปประสาน
อืม
ไป คือไปดูเหตุการณ์ไปถึงที่ปุ๊บ แล้วก็รอญาติมา พี่ก็ถึง ถึงเอาตัวออก
ค่ะ เออตอนนี้ก็คือติดต่อทางญาติทางไหนได้แล้วบ้างครับพี่ญาติที่
อ๋อ หมายถึง
เข้ามาช่วยดูแลตรงเรื่องของงาน
ญาติของ อา ใช่ครับ ใช่เมื่อวานครับใช่
ค่ะเป็นเป็นน้องเป็นยังไงเป็นหลาน
เป็นหลานเป็นหลาน หลานคือนัน ใช่ครับ กับกับคุณแม่เขา
อืม อืมซึ่งคุณแม่
แล้วก็แล้วก็ ก็กระจายข่าวให้เพื่อน ๆ กลุ่มกีตาร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเห็น
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เคนจะมาครับ แล้วก็วันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ก็พวกน้องยุ้ย พวก พวกน้องมา
อืม
พี่สเกิร์ต อะไรอย่างเงี้ย จะมา มากันครับ
อืม ความผูกพันนี่ยังไงบ้างคะพี่
ความผูกพันก็เป็นเพื่อนร่วมวง
กับพี่ซัน
คือเราสนิทกันอยู่แล้วครับ แล้วก็ แต่เพียงแต่ว่าที่เจอกันครั้งสุดท้ายคือเมื่อ เมื่อคอนเสิร์ตคีตาเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ก่อนจะ
อืม
ยกเลิกไปที่ที่ตอนใช่ครับ
ตอนซ้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วจากนั้นมาก็คือมีการทักทายกันในกลุ่มของคีตา
อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาหายไปก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ซันนี่มันหายไปไหน ปกติจะต้องมา คือ
อืม
อยู่ใน ในกลุ่มบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
อืม มีเอะใจไหมครับที่มีช่วงที่แบบเพื่อนเราหายเงียบไปเลยจากกลุ่ม
เมื่อ จริง ๆ เอะใจไง ก็ ก็ยังคิดอยู่เมื่อไม่กี่วันนี้เลยว่า เอ๊ะ ซ ซันนี่หายไปไหน อะไรเงี้ยคือก่อนหน้าประมาณ
อืม
สองสาม วัน เออ ก่อนหน้าวันหนึ่งยังคุยถึงเรื่องซันนี่กันอยู่เลย
ค่ะ
ครับใช่ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาเมื่อวานกุ้งโทรบอก
อืม
บอกพี่ซันนี่เสียแล้ว อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย ก็เลยตอนแรกนึกว่าอำเล่น ไป ๆ มา อ้าว ไม่ ไม่ได้อำแล้ว ก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวออกไปครับ
ได้ถามในกลุ่มเพื่อนไหมครับว่ามีใครติดต่อเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ติด
คุยล่าสุดตอนไหน
น่าจะเป็นกุ้งครับ พอดีกุ้ง เอ่อ ทางนิติอะเขาเห็น โทร เอ่อ เขาไล่ในโทรศัพท์ของซันนี่ แล้วเสร็จแล้วก็โทรหา โทรหากุ้ง โทรหาพี่มัม
อืม
พี่มัมให้เบอร์กุ้ง
อืม
อ่า โทรหาพี่มัมก่อน
อืม
แล้วพี่มัมให้เบอร์กุ้งมา แล้วก็กุ้งก็ กุ้งเสร็จแล้วกุ้งก็โทรมาบอกพี่ พี่ก็เลยโพสต์ขึ้นเฟซเลย
อืมอย่างอาการป่วยของพี่ซันนี่นี่คือเขาไม่ได้อัปเดตกับเพื่อนเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้อัปเดตซันนี่เขาเป็นคนใจแข็งครับคือ
อืม
เวลาเขาป่วยเขาอะไรจะ เขาจะไม่ เอ่อ ไม่บอกใคร
อืม
แม้กระทั่งเขากับคุณแม่เขา เขาก็ไม่บอก เพราะว่าเขากลัวคุณแม่เขาคิดมาก
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ แต่ว่าเพื่อน
ทุกคนจะรู้ว่าเวลาซันนี่ป่วยเนี่ย
ๆ
จะไม่รู้ จะรู้ตอนที่หายแล้วถึงมาบอก อะไรเงี้ยครับ
อื ม
ค่ะแสดงว่าช่วงที่หายไปเพื่อน ๆ เองก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วแบบ เออ น่าจะไม่ปกติ
ใช่ปกติ ปกติคือ ปกติเนี่ยจะมี คือเขามาคุยใน ไลน์ กลุ่มบ้าง ก็ยังว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมช่วงนี้ซันนี่เงียบไม่มาตอบโต้ ไม่ เวลาพี่นีโน่หรือพี่บุ๋มอะไรเขาโพสต์อะไร ซันนี่เงียบไปเลย ก็ยังเอะใจอยู่เหมือนกัน
อืม
สำหรับเรามันมีลางบอกเหตุอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะพี่
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ก็ถึง ถึง ถึงช็อกไงเมื่อวานนึกว่าเป็นอำเล่นไง เพราะว่าเพราะว่ากุ้งโทรบอกนึกว่า
อื ม
โทรมาอำ เพราะว่า เอ่อ กุ้งไม่เคยโทรหาเลย อยู่ เอ๊ะ โทรมาหาเรื่องอะไร
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อนๆได้มีการคุยกันไหมคะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรทำเพื่อแบบ
อืม
ให้พี่ซันนี่เป็นครั้งสุดท้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ยังไม่ยังไม่
ได้คุยกันหรือยัง
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับ ก็อย่างเคนเคนรู้ข่าวปุ๊บ
อืม
ก็เคนก็ ก็วันนี้ก็ประสานกัน ก็บอกว่าถามเคนว่ามาเมื่อไร เคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาแล้วก็มาฟังพระ
อืม ยังมีงานอะไรค้าง ๆ ของ ยูโฟร์ ที่อยากจะทำนอกจากคีตาไหมครับพี่ หรือว่ามีแค่พรอเจกต์คีตาอย่างเดียวที่ยังค้างกันอยู่
เอ่อใช่ครับ มีแค่โปร พรอเจกต์คีตาเท่านั้นเองนะครับ
อือฮึ ก็แอบเสียดายเนาะพี่นิกเนาะ
อืม
ครับ
ที่แบบว่าเออก่อนหน้านี้ก็ซ้อมกันมาเนาะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็ซ้อมอย่างดีแล้ว เสร็จแล้วมาเจอโควิดเสียก่อน ก็เลยต้องพับ
อืม
พับโครงการไปก่อน แล้วก็รอกะว่าถ้าดีขึ้นแล้ว เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมีการ คงจะมีการทำใหม่หรือเปล่า อะไรเงี้ย อะฮะ ครับ
ลอง
ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆ ยูโฟ หรือว่าแฟนคลับ ยูโฟ ยังคงคิดถึงภาพความเป็นพี่ซันนี่คืออะไรบ้างคะพี่
เขารัน
อา โอ้ ถ้า ถ้า ถ้าแฟนคลับ ยูโฟร์ ที่คิดถึงซันนี่ก็น่าจะมีหลายเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าซันนี่เขาตอนหลัง ๆ เขาก็มีมาดูดวงดู
อืม
ค่ะ
ดู อ่า ดูดวงซันนี่อะไร ซันนี่เกาดวง ใช่ไหมแต่เชื่อไหมว่ากับเพื่อน
อืม
ๆ ใน ในวงซันนี่ไม่เคยดูให้เลย
อา
อา
<chuckles>
<laughs> เราเคยถามไหมทำไม
เออ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไมคนอื่นดูให้หมด
อืม
แต่ในเพื่อนในวงไม่เคยดูให้เลย อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
เห็นว่าถ้าผู้ชายมานะ หือ ไหนดูลายมือหน่อยซิ อะไร เงี้ย <chuckles>
<laughs>
ค่ะ
อย่างความประทับใจ
อือฮึ
ภาพความทรงจำของเราในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปีนี่มีอะไรบ้างครับ?
อืม
ก็ โอ้ มีเยอะมากครับ แต่ที่ ร ที่ ที่ ที่นั่นที่สุด ก็คือเรื่องตอนที่รวมวงครั้งแรกเนี่ย
อืม
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าซันนี่เป็น เป็น เป็นกะเทย
อืม
นะครับ เอ่อ เราก็ช่วงนั้นผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบกะเทยเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ตอนมารู้เขาเป็นกะเทยปุ๊บ รีบประชุมวงเลย
อืม
เฮ้ย อย่าคิดอะไรกันเองในวงนะ อะไรประมาณนั้นน่ะครับ
อืม
แซวๆกัน
<chuckles> แต่
ๆเออ
แต่แต่เขาก็ไม่เคยนั่นเลยนะ อะฮะ
ค่ะ
เออ
อืมอืม
อืม ความน่ารักของเขานี่ เขา เทกแคร์เพื่อน หรือว่าใส่ใจเพื่อนแค่ไหนอะครับพี่?
เอ่อ เขาเป็นคนที่ อ่า ความสม่ำเสมอมากกว่า กับเพื่อนเขาก็ อ อ่า ดีเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็วีน
อืม
วีน เหวี่ยง ๆ ตามสไตล์เขาอะ แต่เราก็รู้อยู่ว่าเขา
เออ
เขาเป็นแบบนั้น อะไรเงี้ย เราก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร
เออ
อืมค่ะ
พี่นิกอยากพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะกับ
อืม
ก็ขอให้ซันนี่ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
เพื่อนคนนี้
ไม่ต้องห่วงคุณแม่ ไม่ต้องห่วงสุนัขเขา เขา เขาห่วงสุนัขเขามาก
อืม
ก็รู้สึกว่ามีหน่วยงานที่เอาไปดูแล
ค่ะ
อาครับ
แล้วนะครับ
อืมอืม
มีแต่พวกเรานี่แหละ
อือหืออืม
ที่ยังต้องใช้ชีวิตกันต่อไป เขาไปดีแล้วครับ
อืม
อืมเมื่อกี้ได้ตอนรดน้ำศพได้พูดหรือบอกอะไรยังไงไหมคะ
ก็บอก บอกว่าไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ นะ นะเพื่อน อะไรเงี้ยคือไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
อืม
เพราะว่าอันนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะเขาได้ คงได้เป็นผู้หญิงแล้ว เป็น <chuckles>
อืม
ค่ะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
ที่สิ่งที่เขาอยากจะเป็นใช่ครับ
ค่ะ อืม
แต่เขาป่วยนี่เขาไม่เคยบอกเพื่อน อันเนี้ยที่ ที่นั่นอยู่แบบ ถ้าเขาบอกเพื่อน ๆ เราก็ยังหาทางที่จะช่วยเหลือเขาได้ อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนติดค้าง
สิ่งหนึ่งที่เราแอบติดใจ
ใช่ครับ
ต่อ
เสียใจอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ ๆใช่ครับ ใช่ มารู้เมื่อวานปุ๊บ มารู้ ยิ่ง ยิ่งมารู้ว่าอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่กับหมา สอง ตัว แล้วก็แบบคือ อ่าป่วยมากจนจนคือลุกลุกจากเตียงไม่ไหวแต่ก็คือไม่ไม่มีโทรบอกใครอะไรเงี้ยแบบก็รู้สึกแบบไม่ดีเลย
อืม โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะพี่นิ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
กค่ะอินเสิร์ต